ครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับที่ อยู่ทางบ้านเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ที่อยู่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ หนึ่งร้อย สามสิบหก นะครับ ประเทศทั่วโลก วันนี้จะพาทุกท่านนะครับเข้าสู่ ตำรานะครับโหราศาสตร์โบราณ แล้วก็หัตถลักษศาสตร์โบราณนะครับ หรือตำราที่ว่าด้วย นะครับ การพยากรณ์หรือทำนายทายทัก เรื่องของกราฟชีวิตนะครับ ของผมในส่วนของลักษณะการพยากรณ์นะครับ ตามหลักโหราศาสตร์เนี่ย ก็จะมีในส่วนของการดูเรื่องของกราฟชีวิตนะครับ ที่ถือว่ามีความแม่นยำนะครับ เพราะว่า ตำรับตำราที่ผมดูเนี่ยก็จะเป็นลักษณะกราฟชีวิตฉบับสมบูรณ์นะครับ ตามหลักโหราศาสตร์ ซึ่งในส่วนของลักษณะ กราฟชีวิตคนเรานะครับ เขาบอกว่า จะต้องเอาในส่วนของ วัน เดือนปีนะครับ มาบวกกัน ดูยังไง วันนี้หมายถึงอะไร วันนี้ก็จะหมายถึงเขาจะไล่ตั้งแต่วันอาทิตย์แทนด้วยหมายเลขหนึ่ง วันจันทร์แทนด้วยหมายเลขสอง วันอังคารแทนด้วยหมายเลขสามนะครับ ทีนี้เราเกิดวันไหนก็จดบันทึกไว้ เดือนเขาก็จะไล่ตั้งแต่เดือนมกราคมภามีนา เกิดเดือนไหนก็ บันทึกไว้นะครับ แล้วก็ปี เขาก็ไล่ไล่จากชวดฉลูขาลเถาะ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มะโรงมะเสงมะเมียมะแม่วอกละกาจอกุล สมมติว่าเราได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีนะครับ เราก็จะเอามาบวกกัน ทีนี้บวกกันถ้าเกินสิบสองเนี่ย เราก็จะเอาสิบสองไปลบ ถ้าไม่เกินนะครับ ก็จะให้เขียนลงเลยนะครับ เขียนลงเลขแต่ละฐานทั้งสิบสองฐานเนี่ยแหละ ทีนี้เราก็จะดูนะครับ ได้ว่าในส่วนของเราเนี่ย ช่วงปีไหนนะครับ ชีวิตเราจะดีหรือไม่ดี อันนี้ก็จะสามารถที่จะดูได้นะครับ ในส่วนของลักษณะ การพยากรณ์ตามหลัก ที่เรียกว่าโหราศาสตร์โบราณนะครับ ทีนี้วกมาในส่วนของอีกตำราหนึ่งนะครับ ที่เขาเรียกว่าการตรวจสอบนะครับ การพยากรณ์ตามหลัก หัตถลักษศาสตร์นะครับ หรือหัตถศาสตร์นะ ก็จะเป็นการดูเอกลักษณ์นะครับ หรือสัญลักษณ์ที่ลายมือนะครับ ซึ่งในส่วนของตำรับตำรานะครับ หลายๆอาจารย์นะครับ ก็จะเหมือนกัน ถ้าเป็นในส่วนของตำราในส่วนของคนไทยนะครับ เขาบอกว่าลักษณะเส้น นะครับ จะมีอยู่สามเส้นหลักในลายมือนะครับ เส้นแรกนะครับ ที่ทุกท่านได้เห็นก็คือเส้นชีวิตนะครับ อยู่จุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านลงมา อันนี้ก็คือเส้นชีวิตนะครับ เส้นชีวิตที่ดีนะครับ จะต้องไม่ขาดไม่เป็นเกาะไม่เป็นโซ่นะครับ ถือว่าชีวิตราบรื่นนะครับ ไม่มีอุปสรรค แต่ถ้าเส้นชีวิตนะครับ มีเส้นตัดขวาง อันนี้เกี่ยวกับอุปสรรค หรือมีลักษณะเกาะ ก็จะเกี่ยวกับโรคภัยเกี่ยวกับระบบช่วงท้อง หรือเส้นชีวิตที่ ไม่ต่อกันหรือขาดนั่นเองนะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ ชีวิตนะครับ มีโอกาสนะครับที่จะ ประสบอุบัติเหตุนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นชีวิต ส่วนเส้นที่สองนะครับ เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้น สมองนะครับ ตามตำรับตำรานะครับ เส้นสมอง ยิ่งยาวยิ่งดีนะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของปฏิภาณไหวพริบความเฉลียวฉลาดดี เส้นที่สามอยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับ ลักษณะเส้นนี้เส้นใจหรือเส้นจิตใจ ใครมีปลายเส้นวิ่งเข้าหาในส่วนของใต้นิ้วชี้นะครับ มีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคนในภายภาคหน้า ทีนี้มาดูลักษณะสัญลักษณ์กากบาทนะครับ ที่เราจะมาพยากรณ์ กากบาทกลางฝ่ามือนะครับ ก็เปรียบเสมือนเทวดาลงมาเกิดนะครับ หรือ เป็นลักษณะนะครับลายมือของครูบาอาจารย์หมอ นะครับ คนนะครับนักพูดนะครับ หรือ เจ้าอาวาสนะครับ เป็นลักษณะ หรือเป็นคนที่ชอบเก็บสะสม เหรียญกระสาบหรือพระเครื่อง นะก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งลักษณะนี้เขาบอกว่าช่วงแรกๆเนี่ยชีวิตจะลำบากนะครับ เหมือนกับเทวดาลงมาเกิดเนี่ย ต้องทดลองนะครับในส่วนของโลกมนุษย์ว่าดีหรือไม่ดีนะครับ ก็เลยลำบากนะครับ แล้วก็ถ้าไล่เป็นข้อๆเขาบอกว่าหนึ่งนะครับจะเป็นบุคคลที่มี คนที่มีบุญบารมีสูงนะครับสอง เป็นบุคคลที่มีซิกเซนส์นะครับ ไปตามสถานที่ต่างๆขนลุกขนพอง นะครับ ไปตามวัดวาเก่าๆหรือโบสถ์เก่าๆนะครับสาม นะครับเป็นบุคคลที่รู้เหตุการณ์ล่วงหน้านะครับ มาทางด้านความฝัน ข้อที่สี่นะครับเป็นบุคคลที่ดูดวงแม่น พยากรณ์แม่นนะครับหรือข้อที่ห้า เขาเรียกว่าพระเกศคุ้มครองนะครับ เทพรักษา เทวดาคุ้มครองนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการบรรยายเรื่องของกากบาทกลางฝ่ามือ เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ นอนหลับฝันดีนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ